เรียนท่านผู้ปกครองที่เคารพนะครับ แล้วก็กล่าวสวัสดีไปยังท่านรองผู้อำนวยการนะครับ ใหม่ป้ายแดงนะครับ คุณครูเกรียงด้วยนะครับ ซึ่งต้องแสดงความยินดีให้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วอีกไม่นานท่านก็คงจะไปตามสเต็ปนะครับ เป็นรองผู้อำนวยการแล้วก็ไปเป็นท่านผู้อำนวยการต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการเติบโตที่น่ายินดีในเรื่องของการพัฒนาทางสายอาชีพนะครับ ที่มีการเติบโตในอาชีพข้าราชการครูนั่นเองนะครับ แล้วก็กล่าวคำสวัสดีไปยังลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับอาจารย์น็อตอีกแล้วนะครับ ก็จะมากล่าวในเรื่องของแบบสรุปนักเรียนโรงเรียนคุรุราษฎร์รังสฤษฎิ์ที่มีความพร้อมฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับ ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงรอบที่ 3 เวลา 10 โมงครึ่งนะครับ ถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีก็คือ 11 โมงครึ่งนะครับ ซึ่งเราจะฉีดกันตามปฏิทินนะครับ สามารถดูย้อนหลังได้นะ ปฏิทินก็คือเราจะฉีดวันจันทร์ที่ 18 ตุลาคม 2564 นะครับ เวลา 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงครึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นรอบที่ 3 จะฉีด 200 คนนะครับ แต่เขาเขียนไว้ในตารางหมายเหตุนะครับว่า 1. ให้นักเรียนมาก่อนเวลานัดหมาย 30 นาทีเพื่อลงทะเบียนนะครับ ดังนั้นเตรียมปากกามาด้วยนะครับ ไม่ใช่ปากกามั่วกันปิดแมสแล้วก็เตรียมแอลกอฮอล์มาด้วยนั่นเองนะครับ 2นะครับ เอกสารที่ท่านต้องนำมานะครับ 1 บัตรประชาชนของนักเรียนตัวจริงเลยนะครับ หรือจะเป็นตัวถ่ายก็ได้ แต่ถ้าเป็นตัวจริงเนี่ยมันก็จะสะดวกเนาะ อันนี้เพื่อป้องกันเขาเรียกอะไรอ่ะ ถามฝ่ายอนามัยมาเนาะเขาป้องกันว่ากลัวจะมีคนมาสวมสิทธิ์นะครับ เพราะสิทธิ์ใครก็สิทธิ์มันเนาะ2ครับ ใบยินยอมการฉีดวัคซีนและ3นะครับแบบคัดกรองการฉีดวัคซีนนั่นเองนะครับ ซึ่งจะต้องมีลายเซ็นและเอกสารมาให้ครบนะครับ ซึ่งหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ได้ส่งเข้ากลุ่มไปแล้วนะครับ หรือที่คุณครูเกรียนท่านได้แจ้งนะครับ ก็คือสามารถรับที่ตู้ป้อมยามได้นะครับ แต่ว่าท่านจะไปปริ้นก็ได้ในคนที่มีความสะดวกในการปริ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งงานจะมีทั้งหมดแค่ 2 หน้านะครับ หน้าที่1นะครับจะมี 2 ส่วน ส่วนแรกเป็นของนักเรียนนะครับ พิมพ์ชื่อนามสกุลอายุวันเดือนปีเกิดเลขประจำตัวสัญชาตินะครับ โรงเรียนคุรุราชชั้นม.2 ห้อง 6นะครับ ที่อยู่หมู่ที่ตำบลนะครับอำเภอจังหวัดเบอร์โทร ขอให้เบอร์โทรเน้นๆเลยนะครับ มีเหตุอะไรเขาจะได้กริ้งกลางหาท่านได้นั่นเองนะครับ2นะครับก็คือส่วนยินยอมของผู้ปกครองนะครับ ก็จะมีข้าพเจ้าชื่อนะครับ ก็จะเป็นชื่อผู้ปกครองเบอร์โทรผู้ปกครอง เป็นผู้ปกครองของใครเติมนะครับ เด็กชายตามด้วยชื่อนามสกุลของท่านลงไปชื่อนามสกุลของลูกท่านลงไปนะครับ แล้วก็ท่านมีความสัมพันธ์เป็นใครนะครับ แล้วก็รบกวนเซ็นชื่อให้เรียบร้อยนะครับ วันที่ควรเป็นวันไหนเป็น 15 16 17 18 ได้นะครับ แต่จะต้องไม่เกินวันที่ 18 นะครับ เป็นไปได้ก็สัก 17 ก็ยังโอเคนะครับ หรือไม่แน่ใจมาเว้นไว้ก่อนเดี๋ยวถามหมอได้นะครับ2ครับ ในแผ่นที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของแบบคัดกรองก่อนรับการฉีดวัคซีนนะครับซึ่งตรงเนี้ยท่านก็ติ๊กมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ปกครองเซ็นชื่อมาให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ซึ่งมีคำถามว่าเอ๊ะผู้ปกครองเนี่ยใครบ้างที่เซ็นได้นะครับ ตามหลักแล้วที่ควรเป็นก็คือ ควรจะเป็นผู้ปกครองคนเดียวกันกับที่ท่านได้ให้ข้อมูลกับทางอนามัยโรงเรียนไว้นะครับ เพราะว่าก็จะเป็นข้อมูลที่จะได้ถูกต้องตรงกันหมอจะได้ไม่งงนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ฝากด้วยนะครับ แล้วก็เซ็นมาให้เรียบร้อยเนาะข้อ 3 ครับ การแต่งกาย นะครับข้อ 1 บอกแล้วนะ1คร่าวๆใหญ่ก็คือมีรายชื่อลูกมาแล้วนะครับ2เรื่องเอกสารเตรียมมาให้ครบนะครับแล้วก็อย่าพลาดเวลาเนาะแล้วก็มาก่อนครึ่งชั่วโมงนะครับข้อ 3 คือการแต่งกายรบกวนขอเป็นชุดนักเรียนหรือชุดพละศึกษาที่พยายามมีชื่อนักเรียนนะครับเพื่อที่ว่า หมอเนี่ยจะได้แยกแยะผู้ป่วยกับการแฝงเร้นนะครับแล้วก็สามารถ จะจัดการหน้างานได้ง่ายนั่นเองนะครับดังนั้นควรจะเป็นชุดนักเรียนหรือชุดพละศึกษานะครับแล้วก็รบกวนแต่งกายให้สมเกียรติของตนเองนะครับแล้วก็ให้เกียรติกับ สถานที่ราชการคุณหมอนะครับแล้วก็ให้เกียรติกับทางโรงเรียนด้วยนะครับแต่งกายให้เรียบร้อยนะครับและมีคำถามอีกข้อหนึ่งที่ชอบถามนะครับหลายๆท่านถามว่าเอ๊ะอาจารย์เวลามาเนี่ยจำเป็นต้องให้พ่อแม่มาด้วยหรือไม่นะครับตอบแจ้งว่าถ้าตัวน้องนักเรียนนะครับเอาหลักฐาน2ชิ้นที่ขึ้นหน้ากระดานตรงนี้เซ็นชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอาบัตรประชาชนมาเนี่ยผู้ปกครองไม่ต้องมาด้วยก็ได้นะครับแต่ว่านะครับมีประเด็นว่าถ้าในกรณีที่มันเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นเด็กแพ้วัคซีนซึ่ง 100,000 คนจะมีแค่คนเดียวเนี่ยมันไม่มากนักนะครับแต่ว่าถ้ามันมีเหตุฉุกเฉินเนี่ยหมอก็อยากจะได้ลายเซ็นหรือดุลพินิจของผู้ปกครองนะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าเป็นท่านผู้ปกครองมาด้วยนะครับก็จะทำให้ ทางคุณหมอกับบุตรหลานของท่านอุ่นใจในเรื่องของการรับวัคซีนเพิ่มเติมขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะต้องเรียนแจ้งตรงๆนะครับแต่ว่าถามว่าเอ๊ะถ้าเอาเอกสารมาครบ2ชิ้นนะครับแล้วเอาบัตรประชาชนเด็กมาแล้วแล้วตัวเด็กมาเองเนี่ยได้ไหมก็ตอบว่าได้นะครับเพราะว่าตามหลักแล้วการฉีดวัคซีนเนี่ยเนาะทุกตัวเนี่ยพอฉีดเสร็จปั๊บจะมีการพักประมาณ 30-45 นาทีเพื่อสังเกตอาการเบื้องต้นนะครับแล้วก็ ในช่วงก่อนที่มาฉีดวัคซีนและหลังฉีดวัคซีนนะครับทำร่างกายให้แข็งแรงดื่มน้ำนะครับเพื่อเพิ่มในเรื่องของ สารเหลวในกระแสเลือดให้มากนะครับแล้วก็พยายามที่จะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงในเรื่องของ สารเคมีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้ายาปลาปิ้งอะไรเนี่ยก็ลูกๆก็จะต้องเพลาๆสักวัน2วันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย3 วัน 5 วันหลังฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับจะจัดหนักจัดเต็มก็เนาะถึงแม้จะไม่ดีแต่ก็พอจะได้อยู่บ้างนะครับอยากให้วัคซีนเนี่ยเขาได้ไปกระตุ้นในเรื่องของ ระบบอิมมูนคือระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้เรียบร้อยก่อนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้รบกวนท่านผู้ปกครองเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ มันไม่ยอมดับ